ให้มันมันออกก่อน เราใส่น้ำมันพืชหน่อยนึง ผัดข้าวเฮาบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อพี่น้องเด้อ เลี่ยน น้ำมันเยอะเกินไปจะเลี่ยนพี่น้อง มันก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง มันหมูที่เฮาเจียวเห็นบ่นี่ ก็เริ่มออกแล้ว พอมันเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่กระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กระเทียมให้มันหอม เขาสิบ่ใส่เด้อพี่น้อง อันนี้เฮาอยากใส่เพื่อว่าให้มันหอม น้ำมันเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็คั่วกระเทียมมันก็จะหอมนะคะทุกคน หมดอันนี้มันก็จะเป็นกากหมูไปเลยเห็นไหม คลิปนี้ก็กลับมาจากนู่นแล้วก็มาทำ เราก็จะใส่เนื้อหมูเนาะพี่น้อง อันนี้คือเนื้อหมู ใส่เนื้อหมูลงไป ผัดเนื้อหมูก่อน เนื้อหมูให้มันสุกก่อน มีพี่น้องว่ากินแต่มาม่า กินแต่ไข่ ก็ลองดูอะ จะทำข้าวผัดให้เขากิน ลองดู ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ผัดหมูสุกแล้ว เราก็จะตอกไข่ลงไป ว้าย โอ้ย ไข่อะไร อากาศมันร้อนเด้ช่วงนี้ มันเลยอยากเป็นเหล่ไข่ ใส่ไปสองฟอง ข้าวผัดนะคะ แห้งๆ นะคะทุกคน ถ้าผัดแฉะมันจะไม่อร่อย มะเขือเทศ หัวหอมใส่เลย น่าทานไหมลูก
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บ โอ้ย นานาว่าแซ่บแล้วพี่น้อง ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย แม่เพิ่งจะผัดข้าว
อันนี้เริ่มกินแล้วนะ เราต้องบอกว่า
เป็นไงคะทุกคน ยังไม่ได้ปรุงรสชาติเลย เดี๋ยวปรุงรสก่อน ใส่น้ำตาล น้ำตาลต้องมี ซอสพริกใส่ให้มันมีสีสันเลยพี่น้อง ใส่ไปเลย พอ ชูรสไม่ต้องใส่ เป็นไงครับ นานาอยากกินเหรอคะลูก ข้าวผัด ดูสิ น่าทานจังเลย ดูสิลูก เปิดร้านได้เลย ฝีมือทำกับข้าวของแม่ เป่าก่อนแม่ใบหมอ เป่า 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 มันฮ้อนนะ ลวกปากเลย
เก่งจังเลย ค่อยๆ กินนะลูก มันร้อน กิน เออ แจ่วกะวอง มันบ่อยากปานใดเลย ข้าวเหนียว
เจ้าน้องมันไม่กินสิ
บ่ทันได้กิน
เอาหยิบกินแบบนี้ ตักกินเยอะๆ
พอละ
เขี่ยผักออกให้อ่ะ
มีผักเขาบ่กิน
แล้ว แล้ว มะนาวหน่อย เห็นคุณครูว่าไปโรงเรียนมันมากินข้าวผัด ข้าวผัดกินหมดเลยคุณแม่ แซ่บนะคะ ผัดเปลือกบักแดงน้อยนำได้
หลายบ่
กินเบิดจานหนึ่ง จานน้อยหนึ่ง หวานบ่
อันนี้มาเขาบ่กินเนาะ
มะนาวนี่เสียแนวเดียวแหละ บ่กินผัก บ่กินผลไม้
โอเค เอามารับ
เอาละ ไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย